ตอนนี้มาสำราญพุงกันบ้างดีกว่านะครับเรื่องราวของร้านเด็ดเมนูอร่อยกับสาขาพาชิมนะครับอยู่ที่ลาดกระบังนะครับและตอนนี้อยู่กับเจ้าถิ่นนะครับนั่นคือพี่สุจิตราผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาลาดกระบังนะครับซึ่งพี่ผู้การบอกว่าลาดกระบังก็ต้องนัดเจอที่นี่เลยนั่นคือป้าแก้วไก่ย่างหนังกรอบใช่ไหมครับ
ค่ะ ไก่ย่างหนังกรอบที่เนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีอาหารอีสานรสแซ่บอีกหลายรายการเลยค่ะคุณเอิร์ธ
ว่าแล้วเข้าไปในร้านลุยกันเลยครับ แล้วก็เข้ามานั่งในร้านครับตอนนี้มาที่ร้านใหม่ใหญ่กว่าเดิมและวันนี้ได้มาเจอกับทายาทของป้าแก้วนั่นคือพี่เด่นนั่นเองสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เราก็ต้องเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมถามคนแนะนำมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
บอกว่ามาลาดกระบังต้องห้ามพลาด
ที่นี่นอกจากจะไก่ย่างหนังกรอบแล้วเนี่ยเนื้อยังนุ่มแห้งรสอร่อยเนื้อชาติกลมกล่อม พร้อมทานกับข้าวเหนียวได้เลย
เพื่อให้ถึงใช่ไหมครับก็ต้องกินเลย เห็นไหมเสียงกรอบมันกรอบจริงๆ
ใช่
เป็นที่ถูกอกถูกใจไม่ใช่แค่แบบ วัยรุ่นรุ่นอย่างพวกเรา
ใช่
<laughs> เด็กๆก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบเพราะมันไม่มีกระดูกเลย
ใช่
เขามีความง่ายในการการทานเราจะเอาไก่เนี่ยเอามาแล่แผ่ออกเป็นชิ้นบางๆมาหมักด้วยน้ำหมักสูตรพิเศษของป้าแก้วแช่เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืนหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการย่าง
เนาะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเอ่อทำให้เขาสุกระหว่างการรอเสิร์ฟนะครับเราก็จะย่างให้สุกมีสีเหลืองกรอบน่าทาน
หนังกรอบมันเป็นเทคนิคจากตรงนี้
ใช่ ใช่ครับเอ่อเรามีน้ำจิ้มสองแบบนะครับมีหนึ่งก็คือน้ำจิ้มหวานแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นน้ำจิ้มแจ่ว
มาแล้วมาเจอไก่อย่างเดียวมันไม่ได้มันต้องกินอย่างอื่นด้วยอะไรอีกบ้างครับ
ครับ ใช่ ตำหลวงพระบางเสน่ห์ของตำหลวงพระบางก็คือเขาจะใส่กะปินิดหน่อยเพื่อให้มีกลิ่นกะปิ
แซ่บนัว
ครับต่อไปนะครับต้มแซ่บไก่บ้านนะครับเขาจะมีความกลมของมะขามเปียกอยู่นอกจากนี้ก็มีลาบเป็ดนะครับ
และและชอบที่นี่เพราะว่าเขาจะเสิร์ฟคู่กับ
หนังไก่ทอดอันนี้เป็น signature เราเป็นอะไรที่เข้ากันมาก
แนะนำว่าควรจะมากินที่ร้านเพราะว่าเมนูเขามีเยอะมากเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญมาที่ร้านมีสิทธิพิเศษไว้รอต้อนรับด้วยใช่ไหมครับ
ลูกค้าที่บอกว่ามาจากรายการคาราวานสำราญใจนะครับกดไลค์กดแชร์เพจรายการและเพจร้านไก่ย่างหนังกรอบป้าแก้วรับประทานอาหารตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทและชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code ของธนาคารกรุงเทพลดค่าอาหาร ห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ครับ